เฮ้ย มา มา สวัสดีครับทุกคน โอเค ผมก็กำลังนั่งดูทองอยู่นะครับ แล้วก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ เมื่อวานเนี่ยก็วิเคราะห์ถูกนะ ว่าราคาก็อาจจะขึ้น แต่ผลปรากฏก็คือ เราไม่ได้ เราไม่ได้ เอ่อ จุด คือวางจุดเข้าไว้แล้วก็ไม่ได้ของ เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากนะครับสำหรับ ก็คือวางแล้วไม่ได้ของ อุ๊ย อะไรเนี่ย ผมขอทำอะไรเนี่ย อ๋อ มี มีฮาโลวีนนะครับ ฮาโลวีนผ่านไปแล้วไม่ใช่หรอ อืม ไม่เอาละกันนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะ เราจะต้องดู Data กันก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปต่อ มาดู Net Sentiment กันก่อน Net Sentiment นะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เป็นฤกษ์งามยามดี สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็ Lazada ลด Shopee ลด แต่ทองคำไม่ลดนะครับ Positive ห้า นะครับ จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมีจริงๆ เมื่อวานใน Sentiment น่ะมีรวมกันแล้วเนี่ยดีมา หก นะครับ สิบเอ็ด คือ ห้า ก็คือ เน็ต เน็ต ห้า เนาะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ จะ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าทองคำอ่ะเริ่มปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะ ถ้าทองคำทะลุกรอบ เบรคเอาท์ เมื่อวานได้ราคาก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ และตอนนี้ ตอนนี้นะครับผมฟันธงแล้วว่าราคาทองคำเป็นกลับมาเป็นขาขึ้น ก็คือกำลังอยู่ในเทรนด์ขึ้นวิ่งขึ้น เบรคเอาท์ ขาลงแล้วก็วิ่งขึ้นนะครับ เคาะเลยนะ ไม่มีลังเลนะครับ เพราะถ้าลังเลเราก็จะลังเลเราก็เทรดผิดอยู่ดีนะครับ เรา เราเคาะไปเลย อ่ะ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วง หกโมงเช้าเมื่อวานเนี่ย ราคามันเริ่ม เนี่ย มันมาเบรคเอาท์ช่วงนี้เนาะ แล้วเราจะเห็นว่า Retail Sentiment นะครับ นี่เริ่มที่จะแช่ แช่ก็คือมากกว่าโซน โซน ห้าสิบ ขึ้นไป หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะเห็นว่าตอนนี้คนที่เขาติดเซลล์อ่ะ จะเริ่ม จะเริ่มค้างอยู่ประมาณนี้แล้ว เพราะว่าคือคนเราอ่ะ เทรดเดอร์รายย่อยอาจจะมองไม่ทันไง แบบวิเคราะห์ไม่ทัน เฮ้ย ยังมองว่ามันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย โอเค เทรนเปลี่ยนปุ๊บ คือ Retail Sentiment น่ะมันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่ามันจะทำงานได้ดีมากในจังหวะช่วงเทรนด์เปลี่ยนแบบนี้นึกออกไหมครับ จังหวะที่ จังหวะที่เทรนด์มันเปลี่ยนอ่ะเออคนเราอ่ะจะมาติดติดอย่างอย่างตอนเนี้ยเราอาเราอาจจะ sell อยู่เพราะเราอาจจะมองว่าเฮ้ยทองน่าจะลงได้อีกแต่สุดท้ายอ่ะมันก็ขึ้นไปแล้วกลายเป็นว่าคนที่ถือกำไร sell อยู่เขาเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็ติด sell ถูกต้องไหมเขาติด sell พอติด sell นั่นแหละมันสุดท้ายเนี่ยราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยจนบังคับให้คนที่ติด sell เนี่ยโดนกันหน้าทุนบ้างโดน stop loss บ้างโดน liquidate บ้างอันนี้คือจะบอกว่าอะไรมันคือ คีย์มันคือ คีย์ของการใช้ Retail Sentiment เลยก็ว่าได้นะครับ คีย์ของการใช้ Retail Sentiment คือมันจะทำงานได้ดีมากในจังหวะที่เทรนด์มันเปลี่ยนเพราะรายย่อยจะไม่ไม่ทันคนเรามักจะเทรดไม่ทันนะครับเพราะถือยาวไงเอออะไรแบบนี้หรือว่าถือค้างไว้ไม่ได้ไม่ได้อะไรแบบว่าเอ่อไม่ได้ไม่ได้ควบคุมความเสี่ยงอะไรแบบเนี้ยนะครับตรงนี้ก็ใน Sentiment นะครับใน Sentiment บอกว่าทอง bullish Retail Sentiment บอกว่า buy ได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นสอง สองเหตุผลนี้นะครับมากพอที่จะมากพอที่จะบอกเลยว่าตอนนี้ทองกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับงั้นเรามาดู OI กันแล้วกัน OI นะครับเราจะเห็นว่าแนวรับที่สำคัญเลยนะตอนนี้ราคาทองฟิวเจอร์อยู่ที่ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ กำลังเดินทางไปหา สี่หนึ่งห้าศูนย์ เรายังไม่รู้ว่าราคาจะไปแตะ สี่หนึ่งห้าศูนย์ น่ะจะโดนตบกลับมาไหมแต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วมีราคาอยู่ที่ สี่หนึ่งสองห้า นะครับกับ สี่พันหนึ่งร้อย ที่มีโอกาสเป็นแนวรับได้ สี่หนึ่งสองห้า อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ สี่พันหนึ่งร้อย อาจจะแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันอ่ะอันนี้คือ OI ของ Investic แวะไปดู OI Intraday ก่อนเพื่อ confirm แบบสองชั้นนะครับอ่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะเอ็ดโอ้ยโอ้สักครู่นะฮะโทษทีอ่าทำไมโอ้ไม่ค่อยตลาดเอเชียละอาจจะยังไม่ค่อยมีการเทรดเท่าไหร่นะครับดูจากยังไม่ค่อยมีการเทรดเท่าไหร่นะครับแต่เราจะเห็นแล้วว่าตลาดอ่าถ้าเป็นถ้าเราดูจาก OI Intraday เนี่ย สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผม สี่หนึ่งสองห้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่พันหนึ่งร้อย อ๋อ โอเค ถ้าเป็น intraday intraday เนี่ยนะครับ เขาไป hedging กันที่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เยอะมาก ซึ่งแน่นอนเราก็จะได้นะครับ กลับมาที่หน้า อ่ะ ไปทางขวาก่อน future เราจะทำอย่างนี้กัน เราจะได้แนวรับมาประมาณ สาม แนวนะครับ วันนี้นะ ถ้าดูจาก อ่า OI นะครับ ก็คือไปอย่างนี้ อ่า อันแรกนะครับ เป็น สี่ศูนย์สองห้า สี่ศูนย์สองห้า เหรอ ไม่รู้อ่ะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ดีกว่า อ่ะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ อ่า แนวรับ OI นะครับ นี้ดีกว่า เออ แล้วก็เป็น สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ นั่นแหละครับ อ่ะ ทีนี้มีแนวต้านที่ราคาเนี่ยอาจจะยังไม่ผ่าน ก็คือ สี่หนึ่งห้าศูนย์ แนวต้านนะครับ อย่างนี้ นี่ เรา เรา ตอนนี้เราได้ฟิวเจอร์แล้ว เราได้แล้วนะครับว่าเรารู้แล้วว่าตอนนี้ทองกำลังขึ้นนะครับ ตลาดฟิวเจอร์เนี่ย ทองกำลังขึ้นไปทดสอบแนวต้าน OI ที่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ กำลังไปทดสอบแนวต้าน OI ที่ สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ถ้าราคาเขาไม่ผ่าน แต่ถ้าราคาเขาไม่ผ่านเนี่ย เดี๋ยวนะ ผม ผมซูมให้ ถ้าเกิดว่าราคาเขาวิ่งไม่ผ่านเนาะ นี่ ก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับที่ สี่ สี่พันหนึ่งร้อย แต่ถ้าสมมุติราคามันผ่านได้นะครับ ถ้าราคาผ่านได้ มันก็อาจจะไปต่อแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดจะ buy ตอนนี้เลยเนี่ย เอ่อ อย่าพึ่งนะครับ รอให้ราคามันย่อนะครับ คือทุกคนอาจจะไปมองว่า เฮ้ย ตกรถหรือเปล่า คือต้องบอกว่าเทรนน่ะ ยังไงมันก็ต้องมีย่อบ้างนะครับ คือมันขึ้นก็จริง แต่มันก็ต้องมีย่อบ้าง เราแค่พยายาม อ่า ดู ดูว่า เออ มันจะย่อมาถึงตรงไหน หรือว่ารอซื้อตามแนวรับ อย่างตอนเนี้ย พอร์ตฟิวเจอร์ผมรอซื้อที่ สี่พันหนึ่งร้อย แล้วนะ ถ้าหลุดก็ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ มีสองแนว อ่ะ ตอนนี้ง่ายๆ วันนี้ทองคำง่ายๆ มี สาม ราคาให้จับตามอง อ่ะ เราไปดู spot นะครับ เราไปดู spot อ่า spot นะ ก็คือ เดี๋ยวผมจะพิมพ์อย่างนี้ก่อน ผมจะพิมพ์ จี ซี หนึ่ง ตกใจนะครับ แล้วก็ลบ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เราจะเห็นว่าตอน ตอนนี้นะครับ ราคา โอ้ ทำไม spread มันติดลบวะเนี่ย spread ศูนย์จุดเก้า spread ติดลบนะครับ อืม spread เอ่อ เดี๋ยวนะ แทบตอนนี้ คือตอนนี้ราคา spot กับราคา future เนี่ย แทบจะเท่ากัน แทบจะเท่ากันเลยนะ ใช้คำนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ โอเค งั้นก็ต้องตามนั้นนะครับ อ่ะ งั้นเราก็ไป สี่หนึ่งห้าศูนย์ เป็นอย่างนี้ แนวต้าน OI นะครับ สี่หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้ผมเปิด time frame day อยู่นะ จะไป สี่ ชั่วโมง แล้วก็ สี่ เท่าไหร่ สี่พันหนึ่งร้อย แนวรับ อันนี้เป็นแนวรับนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ไป อย่างนี้ต่อ ปึ๊บ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าจะเล่นนะครับ ก็รอให้ย่อ รอให้ย่อนะครับ ซื้อหรือ หรือย่ออย่างเงี้ยนะครับ มีสองราคา เอ ที อาร์ เท่าไหร่ เอ ที อาร์ ก็คือ เอ ที อาร์ นะครับ บอกว่าราคาทองยังไปได้อีกไกล ตอนนี้ เอ ที อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบ เหรียญ หรือก็คือ เอ่อ วันละประมาณ เก้าพัน จุดนะครับ เอ ที อาร์ บอกว่ายังไปได้อีกไกล แต่ว่าเราก็ตอนนี้นะครับ ดูจาก อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา โมเมนตัมขาขึ้นนี่ค่อนข้างแรงนะครับ ขึ้นอย่างเดียว เนาะ โอเค อ่า ตอนนี้ผมก็คงจะต้องรอ เพราะว่าถ้าดูจาก time frame สิบห้า นาที หรือว่าดู time frame ห้า นาทีเนี่ย เอ่อ อ่า เราจะเห็นแล้วว่า ถ้าดู time frame ห้า นาทีเนี่ย มันก็ราคาก็มีการมาพักตัวอยู่นะครับ อืม ถ้าดู time ถ้าดูจาก time frame ห้า นาทีเนี่ย ราคาอาจจะลงมา ไม่รู้นะ แต่ว่าซื้อแถวๆเนี้ยนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย จนถึง สี่พัน สี่หนึ่งหนึ่ง สี่พันหนึ่งร้อยสิบ จนถึง สี่พันหนึ่งร้อย เนี่ย น่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจในการ ในการย่อ buy มากกว่านะครับ คืออันนี้ผมมองในมุมของกะ สมมุติถ้าราคามันกลับมาขึ้นแล้วมันกลับไป high เท่าเดิมได้เนี่ย ผมอยากจะซื้อที่ราคาตรงพวกแนวรับพวกนี้แล้วก็ถือยาวไปเลยจนถึงเป้านะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากตามนี้นะครับ ยังมองขึ้น รอย่อแล้วก็ซื้อนะครับ พูดง่ายคือวันอาทิตย์นี้ผมมองขึ้น มองว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เคาะเลยนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัย แต่ผมเคาะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเทรดเดอร์ต้องตัดสินใจนะครับ โอเค แล้วเจอกันตอนประมาณเที่ยงๆบ่ายๆครับ สวัสดีครับ